บอกข่าวชาวทุ่งในช่วงนี้นะคะ กลับมาติดตามเรื่องราวของการกำจัดศัตรูพืช ที่เรียกว่าเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลค่ะ ซึ่งตอนนี้กำลังระบาดหนักในจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ และเชื่อว่าหลายพื้นที่ก็คงประสบปัญหาเดียวกัน มาดูวิธีการแก้ปัญหาของคนสุพรรณกันดีกว่าค่ะ หลังจากที่ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรี ได้รับรายงานการแพร่ระบาดของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล ในพื้นที่ตำบลบ้านดอนอำเภออู่ทอง ทางสำนักงานเกษตรจังหวัด จึงได้สั่งการให้นายสมเกียรติกล่ำคุ้ม หัวหน้ากลุ่มอารักขาพืชพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ดังกล่าว โดยมีนายทรงบทคุ้มฉายา นายกเทศมนตรีตำบลบ้านดอน เจ้าหน้าที่และผู้นำชุมชน ร่วมกันจัดตั้งศูนย์ส่งเสริม และป้องกันพิบัติภัยทางการเกษตรตำบลบ้านดอน ซึ่งเป็นการร่วมมือกับทางเทศบาล กรมชลประทาน ผู้ใหญ่บ้านและเกษตรกร รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาร่วมกันประชุมปรึกษาหารือ ถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อน ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล ที่เข้าไปกัดกินน้ำเลี้ยงต้นข้าวทำให้ข้าวในนาเสียหายเป็นจำนวนมาก
ทำนามาแล้วกี่ปีครับ
ทำมาแล้ว10 กว่าปีค่ะ
แล้วปีนี้เป็นไงครับ ถือว่ามากไหมครับ
ปีนี้ก็ถือว่ามากค่ะ ที่นาหมดไป20 กว่าไร่
หมดเลยเหรอครับ
หมดเลยค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวนะ
ไม่ได้เกี่ยวเลย
ดูข้าวเราจะเป็นลมแล้วป้า
อ่า
ลงทุนไปเยอะแล้ว
อ๋อ
และถึงแม้ว่าเกษตรกรหลายราย จะพยายามใช้สารเคมีฉีดพ่นฆ่าเพลี้ย แต่ก็ไม่สามารถที่จะยับยั้งการแพร่ระบาดได้นะคะ เกษตรกรจึงนำภูมิปัญญาชาวบ้านมาใช้ ซึ่งจากการสังเกตพฤติกรรมของเพลี้ยตัวแก่ ที่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นั้นจะมีปีก ชอบหากินในช่วงพลบค่ำและชอบเล่นแสงไฟ ชาวบ้านจึงใช้วิธีการนำยางรถยนต์มาเผาไฟ เพื่อล่อให้เพลี้ยบินเข้าไปตาย จนทำให้เพลี้ยนั้นเริ่มเบาบางลงไปได้ในระดับหนึ่งค่ะ
หลังจากที่เราดำเนินการมาประมาณ3 สัปดาห์เนี่ยตอนนี้ข้าวเริ่มฟื้นแล้วครับเริ่มฟื้นเป็นเขียวแล้วก็บางที่จะออกรวงนะครับบางที่ก็ตั้งท้อง ก็ได้ผล คิดว่าน่าจะ 60% นะครับ60พอใจครับพอใจในระดับหนึ่งนะครับ
อย่างไรก็ตามศูนย์ส่งเสริมและป้องกันพิบัติภัยทางการเกษตรตำบลบ้านดอน ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เร่งหาวิธีที่ดีที่สุด โดยจะเผายางในช่วงที่ไม่มีลมเท่านั้น หรือนำฟางอัดก้อนและฟืนมาใช้เผาแทนในกรณีที่ลมแรง ส่วนพื้นที่ไหนที่ไฟฟ้าเข้าถึง จะใช้เครื่องกับดักแสงไฟแทนการเผายาง เป็นการลดปริมาณการระบาดของเพลี้ยที่กินพื้นที่ไปกว่า 7,000 ไร่จึงอยากขอให้หน่วยงานภาครัฐ ช่วยกันจัดหาสารเคมีมากำจัดเพลี้ยอย่างเร่งด่วน เพราะหากช้าจะไม่สามารถป้องกันได้ และจะยิ่งแพร่ระบาดไปทั่วทุกพื้นที่ในจังหวัดสุพรรณบุรีและจังหวัดใกล้เคียงนั่นเองค่ะ ที่ผ่านมานะคะสำนักงานเกษตรจังหวัดและเกษตรอำเภอ ได้ลงพื้นที่ถ่ายทอดความรู้ในเรื่องของการป้องกันและกำจัดเพลี้ยให้กับเกษตรกร และสำรวจติดตามผลอยู่ตลอด อย่างไรก็ตามค่ะได้มีการประสานไปยังหน่วยงานภาครัฐ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการจัดหาสารเคมียับยั้งการแพร่ระบาดของเพลี้ยอย่างเร่งด่วนต่อไปค่ะ
ในช่วงแรกเนี่ยเกษตรกรช่วยเหลือตัวเองโดยการใช้สารเคมี นะครับ เพราะว่า ตัวมันเยอะตัวเต็มวัยมันเยอะนะครับ ก็ได้แนะนำว่า สารเคมีนะครับต้องใช้ ชนิดไหนตามกรมการข้าวเราก็ได้แจกเอกสารให้แก่เกษตรกรไปใช้แล้วก็ควบคู่กับการควบคุมระดับน้ำ
ครับ
การใช้สารชีวพันธุ์ต่างๆในช่วงแรกนี้นะครับ
อย่างไรก็ตามนะคะ การเผายางรถยนต์นั้นจะทำให้ค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กนั้นเพิ่มมากขึ้น และอาจจะมีผลต่อสุขภาพของประชาชน และจะยิ่งน่ากลัวมากขึ้นนะคะ หากว่าไฟนั้นลุกลามทุ่งกลายเป็นเพลิงไหม้ขึ้นมาค่ะ ก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการกำจัดเพลี้ยด้วยวิธีนี้กันด้วยนะคะ มาติดตามเรื่องราวของการสร้างรายได้ที่น่าทึ่งที่สุดในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ เชื่อหรือไม่ว่าตุ๊กแกนั้นมีราคาหลักแสน สามารถสร้างรายได้ให้กับชาวลำปางได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียวค่ะ
ก็ชวนชาวบ้านเลี้ยง
นายสวัสดิ์นามสุขนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแจ้ห่มอำเภอแจ้ห่ม
แต่เมื่อก่อนครับผมเลี้ยงมา
จังหวัดลำปางได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวของเราว่าในช่วง
ผมเห็นว่า เลี้ยงตุ๊กแกเนี่ยราคา
3-4 ปีที่ผ่านมานี้นะคะ ชาวบ้านหมู่บ้านฮ่องลี่ ในเขตอำเภอแจ้ห่มนั้น หันมาเลี้ยงตุ๊กแก หรือที่ในพื้นที่เรียกว่าต๊กโตกันมากขึ้นค่ะ เนื่องจากว่าตุ๊กแกนั้นกำลังเป็นที่ต้องการของชาวต่างประเทศ เช่นจีน อินโดนีเซีย มาเลเซียเป็นต้นนะคะ โดยจะนำไปสกัดเก็บสเต็มเซลล์เพื่อเป็นส่วนผสมของยาอายุวัฒนะตามความเชื่อ และกำลังอยู่ในช่วงทดลองว่าจะสามารถช่วยรักษาโรคเอดส์ได้หรือไม่ จากความต้องการดังกล่าวค่ะ จึงส่งผลให้มีการเลี้ยงตุ๊กแกในพื้นที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ หรือบางรายถึงกับเลี้ยงเป็นอาชีพหลักเลยทีเดียวค่ะ
ผมเห็นว่า เลี้ยงตุ๊กแกเนี่ยราคามันดีหน่อยนะราคาแพงที่สุดตัวละแสนมีฮะ รู้สึกว่าบ้านทองลี่นะครับมีเยอะครับเพราะทั้งตำบลนะครับพันกว่าราคาเนี่ย
อย่างเช่นที่บ้านของนายสวัสดิ์นามสุข นายกอบต.ของตำบลแจ้ห่ม ถึงกับต่อบ้านสร้างเป็นคอนโดเป็นห้องๆให้ตุ๊กแกได้อยู่อาศัย บางห้องนั้นมีนับร้อยตัว ต้องมีการต่อสปริงเกอร์เปิดน้ำลดอุณหภูมิ เมื่ออากาศร้อน จากนั้นนะคะก็จะมีการเพาะพันธุ์ลูกหนูค่ะ เพื่อเป็นอาหารของตุ๊กแกชนิดที่ว่านี้ เรียกว่าครบวงจรกันเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นนะคะผู้ที่อยากจะมีอาชีพเลี้ยงตุ๊กแกเสริมรายได้ ก็สามารถไปดูงานได้ที่บ้านท่านนายกอบต.เลยนะคะคุณจันคำเตรียมแรงก็เป็นอีกหนึ่งคนค่ะ ที่เลี้ยงแล้วก็เป็นนายหน้าในการรับซื้อและขายตุ๊กแก ได้เล่าให้เราฟังนะคะว่าตลาดรับซื้อตุ๊กแกนั้นจะอยู่ในต่างประเทศค่ะ มีความต้องการมาก แต่ว่าก็ต้องเลี้ยงให้ได้ขนาด ให้ได้น้ำหนัก แล้วก็ความยาวที่ต้องการด้วยนะคะ
เลี้ยงตุ๊กแกมานานแค่ไหนแล้วครับ
อ๋อประมาณปีกว่านะคะแต่ตัวนี้มันไม่ถึงปีค่ะเพิ่งเอามาค่ะ
ทีนี้
ยังไม่ถึงปี
ขายนี่ขายเป็นน้ำหนักหรือว่าความยาว
บางเจ้าเขาก็ต้องการจำกัดความยาว บางเจ้าก็ไม่จำกัดความยาวเอาแต่น้ำหนัก
ตุ๊กแกที่อำเภอแจ้ห่มนี้จะมีราคาตั้งแต่ตัวละ 2,000 บาทจนถึง 100,000 บาทค่ะ ล่าสุดพบว่าในบางรายในปีที่ผ่านมาถึงกับขายตุ๊กแกได้ราว 2 ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ แม้ว่าจะเป็นสัตว์ที่ดูหน้าตาไม่ค่อยน่ารัก แต่ว่าสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีแบบนี้ เห็นที่จะมองข้ามไม่ได้แล้วนะคะ มาติดตามอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ จะเป็นไก่ที่น่ารักน่าเอ็นดูขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ นั่นก็คือไก่ป่าหรือว่าไก่เถื่อนค่ะ มีเกษตรกรดอนขี้เหล็กท่านหนึ่งนะคะ เลี้ยงเอาไว้อยู่หนึ่งคู่ ปรากฏว่าออกลูกออกหลานจนสร้างรายได้ได้อย่างงดงามเลยทีเดียวค่ะ นายรอเขตบินกาเซม เจ้าของดอนขี้เหล็กฟาร์ม ตำบลพะวง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา ได้ทำการอนุรักษ์ไก่ป่าหรือว่าไก่เถื่อนเพื่อไม่ให้สูญพันธุ์ค่ะ หลังจากที่ไปซื้อไก่ป่าในงานเกษตรแฟร์มา1คู่ ทั้งตัวผู้และตัวเมียในราคา 200 บาท เนื่องจากว่ามีความสวยงามและจะเลี้ยงไว้ดูเล่น โดยปล่อยเลี้ยงให้อยู่ในฟาร์ม จากนั้นปรากฏว่าวางไข่ออกลูกออกหลานหลายครั้ง จนขณะนี้มีไก่เลี้ยงเพียง2ตัวก็กลายเป็น 30 ตัวไปแล้วนะคะ แต่ก็ยังคงปล่อยเลี้ยงให้ไก่ป่าหากินเองตามธรรมชาติ แล้วได้มีการนำถังมาวางไว้ตามโคนต้นมะพร้าวให้ไก่นั้นวางไข่และกกไข่ เนื่องจากว่าไก่ป่าชอบกินเนื้อมะพร้าวค่ะนายรอเขตบินกาเซม
ผมซื้อมาจาก
เจ้าของดอนขี้เหล็กฟาร์มได้เล่าว่าไก่ป่านั้นจะเป็นสัตว์ที่หายากในอนาคตเพราะว่าเรามีความเชื่อว่าสัตว์พวกนี้ถ้าเราไม่ช่วยกันเลี้ยงมันก็จะหมดไป
พัทลุง แล้วก็ ซื้อมาจากพัทลุงแล้วก็ซื้อมา
ดังนั้นในตอนแรกจึงได้ซื้อมาจากพัทลุงในราคาคู่ละ 200 บาท ก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ไว้ไม่ให้สูญพันธุ์ ตอนนี้เพิ่มมาเป็น 30 ตัว ก็จะเลี้ยงเพื่ออนุรักษ์ต่อไป แล้วก็ยังช่วยในการพรวนดินแล้วก็กินแมลงในสวนอีกด้วยนะคะ
ไก่ป่านี่มันก็เป็นสัตว์ที่หายากนะ ก็เลยเรามีความเชื่อว่าไอ สัตว์พวกนี้ถ้าเราไม่ช่วยกันเลี้ยงไม่ดูแลคงจะหมดไป
ไก่ป่าหรือว่าไก่เถื่อนนั้นมักจะอาศัยตามป่าไผ่และป่ารอยต่อระหว่างป่าดิบแล้งและป่าเต็งรัง โดยหากินกันเป็นกลุ่มเล็กๆตามพื้นป่า ตัวผู้นั้นไม่ชอบร้องเหมือนตัวเมีย ในฝูงหนึ่งนั้นจะมีตัวผู้คุมตัวเมียหลายตัวค่ะ ตัวผู้มักจะขันเป็นระยะระยะ โดยเฉพาะในช่วงเช้าและพลบค่ำหากินในเวลากลางวันตามพื้นดิน บินได้ไม่ไกลและไม่สูงมากนักในช่วงนี้ไก่ป่าเพศผู้ก็จะมีสีสันสวยงามมาก สำหรับประเทศไทยนั้นพบไก่ป่าอยู่2ชนิดนะคะ ก็คือไก่ป่าตุ้มหูขาว และไก่ป่าตุ้มหูแดงค่ะ ถ้าเพาะพันธุ์ได้มากขึ้นก็จะสามารถทำให้มีการแพร่ขยายพันธุ์ออกไปได้มากนะคะ ช่วยกันซื้อช่วยกันขายกลายเป็นการอนุรักษ์โดยไม่รู้ตัวค่ะ มาถึงช่วงถามมาต่อไปในวันนี้นะคะ ดร.พรชัยเหลืองอาภาพงศ์รอที่จะให้ความรู้กับเราอยู่แล้วค่ะ
ครับคือการปลูกพืชหมุนเวียนนี้นะครับเป็นการปลูกพืชที่เราเรียกว่า สลับกัน นะครับอาจจะเป็นฤดู หนึ่งและอีกฤดูหนึ่งปลูกพืช อีกชนิดหนึ่ง หรือว่าการปลูกพืชในปีนี้ปลูกพืชชนิดหนึ่งลงไปแล้วฤดูถัดไปหรือปีถัดไปแล้วปลูกพืชอีกชนิดหนึ่งนะครับการปลูกพืชหมุนเวียนนี้นะครับนิยมทำกันมากนะครับในพืชที่เราเรียกว่า พืชล้มลุกครับ ครับสำหรับประโยชน์ของพืชหมุนเวียนหรือการปลูกพืชหมุนเวียนก็คือจะช่วยในการทำให้ดินเนี่ยเกิดความสมดุลการปลูกพืชหมุนเวียนที่นิยมทำกันก็คือเป็นการปลูกพืชเศรษฐกิจทั่วไปแต่เป็นการสลับด้วยการปลูกพืชล้มลุกที่เป็นพืชตระกูลถั่วเพราะพืชตระกูลถั่วนั้นเป็นพืชที่ให้ธาตุอาหารไนโตรเจนและธาตุอาหารอื่นๆในดินครับ
ทุกคำถามมีคำตอบนะคะในช่วงของถามมาต่อไปกับบอกข่าวชาวทุ่งแบบนี้ขอขอบคุณดร.พรชัยเหลืองอาภาพงศ์ด้วยนะคะที่มาให้ความรู้กับเราในทุกๆอาทิตย์ค่ะ ปิดท้ายด้วยข่าวฝากจากท้องถิ่นในวันนี้ ขอภูมิใจนำเสนออย่างยิ่งนะคะ นี่คือมะยงชิดที่หวานหวานรวมไปถึงมะม่วงน้ำดอกไม้พันธุ์ดี ที่สวยอวดหน้าจออยู่ตอนนี้ ก็ส่งมาจากพิจิตรค่ะ ที่อำเภอสากเหล็กเขากำลังจะมีเทศกาลนะคะ ซึ่งเป็นเทศกาลของดีมะม่วงดังมะปรางเด่น และกิ่งกาชาดครั้งที่ 7 ประจำปี 2556 ค่ะ งานนี้มีของดีมาประชันกันมากมายไปติดตามกันเลยค่ะ จากสภาพอากาศที่แปรปรวน รวมไปถึงปัญหาความแห้งแล้ง ส่งผลให้ในปีนี้ผลผลิตของชาวสวนที่ออกสู่ตลาดอย่างเช่นมะม่วง มะปรางและมะยงชิด ลดลงไปกว่าครึ่งนะคะ ดังนั้นอำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตรจึงได้ร่วมกับหน่วยงานการปกครองส่วนท้องถิ่น จัดงานมะม่วงดัง มะปรางหวาน และกิ่งกาชาดครั้งที่ 7 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 3-5 เมษายน 2556 ณ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตรค่ะเพื่อเป็นการส่งเสริมการตลาดให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกมะม่วง และให้เกษตรกรได้นำผลผลิต อย่างเช่นมะม่วง มะยงชิด มะปราง และกิ่งพันธุ์คุณภาพดี ออกมาจำหน่ายให้ถึงมือผู้บริโภคโดยตรงค่ะ ในราคาสุดพิเศษ และเป็นการสนับสนุนผลผลิตของอำเภอสากเหล็กค่ะ เพื่อให้สาธารณชนนั้นได้รู้จักกันอย่างกว้างขวาง โดยภายในงานจะมีการจัดกิจกรรมต่างๆขึ้นมากมายนะคะ เช่นการประกวดมะม่วงสายพันธุ์ดี มะปราง และมะยงชิด ซึ่งเป็นผลผลิตของพี่น้องชาวสวนในพื้นที่นั่นเองค่ะ
เราจัดเป็นปีครั้งที่ 7 นะครับซึ่งในปีที่ผ่านมานะครับเราก็จัดอยู่ในช่วงของเดือนมีนาคมนะครับซึ่งแต่ในปีนี้นะครับสภาพภูมิอากาศนะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็ทำให้ผลผลิตออกช้านะครับเลยได้มากำหนดการในวันที่ 3 ถึงวันที่ 5 เมษายนนี้นะครับ
อำเภอสากเหล็กนั้นมีพื้นที่เพาะปลูกมะม่วง และมะปรางรวมไปถึงมะยงชิด รวมแล้วกว่าประมาณ 18,000 ไร่ โดยในปีหนึ่งๆนั้นสามารถที่จะให้มะม่วงพันธุ์ดีเกรด A อย่างเช่นมะม่วงพันธุ์น้ำดอกไม้สีทองเบอร์ 4 พันธุ์ฟ้าลั่น พันธุ์โชคอนันต์ พันธุ์เพชรบ้านราช มะปรางหวาน มะยงชิด และผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ ส่งออกจำหน่ายยังต่างประเทศรอบๆบ้านเรา อย่างเช่นญี่ปุ่น มาเลเซีย จีน ฮ่องกง เป็นต้นค่ะซึ่งรวมแล้วมากกว่า 20,000 ตัน คิดเป็นมูลค่ากว่า 400 ล้านบาท นอกจากนี้ค่ะยังจำหน่ายภายในประเทศหลายๆล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวนะคะ ทำให้เกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงในตำบลวังทับไซมีรายได้ที่มั่นคง และมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ
วันมะม่วงดังมะปรางเด่นและกิ่งกาชาดอำเภอสะเกล็ดนะครับก็ ขอฝากพ่อแม่พี่น้องครับอยากให้ แวะชมกิจกรรมที่เราจัดขึ้นนะครับในปีนี้ซึ่ง มีหลายๆกิจกรรมด้วยกันนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของอาชีพนะครับทางด้าน การปลูกมะม่วงนะครับหรือว่าการปลูกมะยงชิดนะครับมีการจำหน่ายผลผลิตต่างๆนะครับ
ยิ่งพี่น้องเกษตรกรเอาใจใส่คุณภาพของผลผลิตมากขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้ได้กำไรจากการขายมากขึ้นเท่านั้นนะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งเทศกาลที่กุ๊กภูมิใจนำเสนอค่ะ ยังมีเรื่องราวดีๆให้ได้ติดตามกันอีกอย่างแน่นอนนะคะ ในวันอาทิตย์หน้ากับบอกข่าวชาวทุ่ง 5:30 จนถึง 6 โมงเช้าแบบนี้ค่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
บอกข่าวชาวทุ่ง บอกข่าวชาวไทย ได้ยินไปไกล ฟังได้ทั่วลา ยิน ข้ามทะเลถึงเมริกาท้องทุ่งไทยเราว่าท้องทุ่งไทยเราเอาดีเกษตรน้ำดีปุ๋ยเด็ดมากเม็ดพ้นมา ดินชุ่มพื้นไรก็ชื่นใจบ้านนา